แต่เดี๋ยวก่อน อะไรคือพระธาตุลำปางหลวง พอก่อนพอก่อน เรามาฟังประวัติกันดีกว่า วัดพระธาตุลำปางหลวงมีประวัติว่า เมื่อปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นครลำปางไม่มีผู้ปกครอง ทุกอย่างวุ่นวายไปหมด ในขณะเดียวกัน พม่าก็ได้ยึดครองนครใกล้เคียงไว้แทบหมด ในตอนนั้นเอง ท้าวมหายศเจ้าผู้ครองลำพูน ซึ่งถูกแต่งตั้งโดยกษัตริย์พม่า มาตั้งค่ายอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงเพื่อยึดครองลำปาง แต่ก็มีชาวบ้านปงยางคก รวบรวมพลมาสู้กับทัพของเจ้ามหายศ โดยลอบเข้ามา แล้วใช้ปืนยิงเจ้ามหายศตาย และตีทัพลำพูนจนแตก ปัจจุบันยังปรากฏรอยลูกปืนอยู่บนรั้วทองเหลืองที่ล้อมองค์พระธาตุเจดีย์ ในตอนนี้ทุกคนคงรู้จักวัดพระธาตุลำปางหลวงมากขึ้นแล้ว แต่ว่าเราขอแนะนำสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ที่สวยงามของวัดพระธาตุลำปางหลวง หนึ่ง ประตูโขง เป็นซุ้มยอดแหลมเป็นชั้นๆ มีสี่ทิศ ประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นรูปดอกไม้และสัตว์ในหิมพานต์ สอง องค์พระธาตุเจดีย์ เป็นเจดีย์ล้านนาผสมเจดีย์ทรงลังกา ประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมด้วยบัวมาลัยสามชั้น สาม วิหารน้ำแต้ม หรือวิหารภาพเขียนสี เป็นวิหารเปิดโล่ง ภายในเป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยที่งดงาม ไม่มีฝ้าเพดาน กำแพงด้านพระประธานเขียนภาพลายทองบนผืนลักแดง มีภาพจิตรกรรมศิลปะล้านนาบนแผงไม้ข้อสอง สี่ ซุ้มพระบาท สร้างครอบพระพุทธบาทไว้ ฐานก่อขึ้นเป็นชั้นคล้ายฐานเจดีย์ ภายในมองเห็นแสงหักเห ปรากฏเป็นเงาพระธาตุและพระวิหารในด้านมุมกลับ นอกจากสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่จะสวยสดงดงามแล้ว ยังมีประโยชน์อีกด้วย เช่น ประตูโขง ใช้เป็นสัญลักษณ์เมืองลำปางในตราจังหวัดลำปาง สอง กุฏิพระแก้ว เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต สาม วิหารพระเจ้าศิลา เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าศิลาซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงละโว้ ดิฉันนางสาวธัญพร ม่วงปั่น ม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบห้าค่ะ